สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับปั๊ม Lanna Sword นะครับ หลายหลายท่านอาจจะดูว่าแปลกๆบรรยากาศเปลี่ยนไปนะ ตอนนี้อยู่ที่เชียงรายนะครับ ก็ ตอนนี้ผมย้ายมาอยู่เชียงรายถาวรแล้วนะครับใครอยู่ละแวกเชียงรายก็อยากมาชมมาดูดาบก็เข้ามาได้นะ ก็ วันนี้ไปได้ดาบมาชุดหนึ่งชุดใหญ่เลย เดี๋ยวจะมาให้ดูกันนะครับ แต่เดี๋ยวมาชมมันก่อนนี่อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทำงานของผมนะ นี่ชั่วคราวชั่วคราวนะ อันนี้บ้านผมนะ อันนี้บริเวณบ้านนะครับบริเวณบ้านนะ นี่ ส่วนนี้จะเป็นยุ้งข้าวนะยุ้งข้าว อันนี้จะรีโนเวทไว้ทำพิพิธภัณฑ์ดาบในอนาคตนะครับตอนนี้ยังจัดอะไรไม่เรียบร้อยเลยนะ โอเคนะครับวันนี้มาชมกันพอดีได้ดาบมาจากเชียงตุงนะครับก็คือว่า สาย โอ้ยุง สายรายงานว่ามีดาบเข้ามานะรีบมาเอาหน่อยนะ เดี๋ยวตบยุงแป๊บนึง ก็ มาดูกันเล่มแรกนะครับจะเริ่มจากเล่มสั้นสุดไปก่อนนะ ปลายบัวนะครับ ใบยาว17นิ้วนะบางคนชอบนะดาบสั้นนะพกพาสะดวกเล่มนี้สมบูรณ์มากดูฝักลงรักนะฝักลงรักหมดเลยนะครับ โอ้ใบสมบูรณ์มากนี่ ปลายบัวนะด้าม หวายเต็มทุกเส้นนะครับ น่าจะอยู่ในยุคที่เขาตัดด้ามนะ แต่หลายเล่มจะเป็นด้ามสั้นก็คือว่า ในอดีตอะพวกนี้ด้ามจะยาวนะด้ามยาวนี่คือตามอัตลักษณ์ตามขนบนะ แต่พอยุคสมัยเปลี่ยนนะการรบการอะไรเปลี่ยนก็คือว่าเอ้ยเมื่อก่อนเขาก็รบกันแบบโบราณนะพอรบสมัยใหม่เนี่ยปืนเข้ามาทดแทนที่ดาบเนี่ยมันถูกจะเปลี่ยนสถานะเป็น อาวุธรองนะอาวุธรองก็คือไว้พกพาแต่จะด้ามมันจะยาวเฟื้อยขนาดนี้ มันก็พกพาลำบากมันก็เลยถูกตัดทอนให้สั้นลงแล้วก็พกพาง่ายใช้งานสะดวกนะ เล่มแรกปลายบัวนะครับเล่มต่อไป เล่มต่อไปเล่มนี้แล้วกัน ปลายหวายนะ เล่มนี้ก็โคตรสมบูรณ์เลยนี่ฝักดูสิ ฝักหวายครบหมดเลยนะ หวายครบหมดเลยด้ามก็หวายเต็มนะครับ เล่มนี้สวยนะปลายหวายนะครับ ขายนะ พวกนี้ขายหมดปลายหวายสวยเลยเห็นไหม ในบรรดาดาบเนี่ยผมชอบปลายหวายที่สุดนะ ปลายหวายสวยมากนะ เล่มนี้ใบยาว 19.5 นิ้วแต่พอมันเป็นปลายหวายมันดูยาวดูพริ้วนะครับ สวยนะสวยนะ หลายคนมองข้ามนะแต่ถ้ามันอยู่ในมือแล้วคุณจะปฏิเสธไม่ลงเลยนะ ที่ผมไม่เก็บเพราะผมมีแบบนี้หลายเล่มแล้วนะ นี่เป็น10 ต่อจากปลายไว้ก็ อันนี้ละกัน อันนี้ก็เป็นด้ามสั้นเหมือนกันเห็นไหม เขาก็ลดทอนด้ามลงไปแล้วก็ ทำให้ด้ามมันสั้นนะครับมันจะพกพาง่ายนะเล่มนี้ฝักสมบูรณ์นะ งานชุดนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะแต่ฝักลงรักมันก็เลยดูเคลอะๆนะแต่บางคนชอบงานรักโบราณเนี่ยโบราณเลยรักเก่าเลยเห็นไหม นี่นะ นี่นะรักเดิมๆเลยนะ นี่ อันนี้ก็เป็นใบไว้เหมือนกันนะ ออกจากหางเป็ดหน่อยๆนะครับใบก็สมบูรณ์เหมือนนี่ใบยาว20นิ้วนะ เล่มนี้ใบยาว20นิ้วนะครับ ใบก็สมบูรณ์เลยไม่มีรอยแตกบินเลย นี่นะ เล่มนี้ไปไว้ งานลงรัก น่าจะเป็นงาน อันนี้งานน่าจะไทยใหญ่หรือเปล่าเนี่ย ถ้ามาจากนู้นก็ถ้ามาจากฝั่งนู้นน่าจะเป็นลื้อกับไทยใหญ่นะ สองอย่างนี้บางทีมีลัวะด้วย เมื่อก่อนก็พอจะจำได้อันนี้เป็นอะไรหลังๆมาลืมไปหมดแล้วอันไหนเป็นอันไหนนะ ต่อมาอีกเล่มหนึ่งนะครับเล่มไหนดี เล่มนี้ละกันนะ นี่ เล่มนี้ก็มาเหมือนกันนี่ อันนี้หวายด้ามก็เกือบเต็มนะขาดไปส่วนท้ายนะแต่ฝักขาดตรงปลายนะ แต่ที่สำคัญใบมีรอยฟันเพียบนะโอ้โหใบนี่ โอ้ยุงนะ ฝักนี่ต่อได้นะต่อก็ไม่กี่ตังค์หรอกนะทำหวายนิดๆหน่อยๆนะ ก็ ทำไม่ยากนะ ใครสนใจก็ทักมานะเล่มนี้ ใบสวย โอ้โหใบยาว22นิ้วนะเล่มนี้22นิ้วนะ สวยมากนะ สันนูนนะ นี่ ไม่มีถวานะ น่าจะเป็นของทางลื้อนะเนี่ย ลื้อ นะครับ ใบสวยมาก22นิ้ว ด้านข้างใบนี่จะเป็นรอยโดนดาบเล่มอื่นตบนะโดนตบมาเยอะเลยนะ โดนรอยฟันก็มี1 2 3รอยนะ ตรงปลายใบนะสวยเล่มนี้สวย ใบสวยมากนะครับ นะใครสนใจทักมาเล่มนี้ถ้ายังอยู่นะผมลงคลิปมาไหนไม่รู้แต่ถ้ายังอยู่ก็ลองทักมาดูอาจจะอยู่บางเล่ม นะครับ ต่อไปเล่มไหน ต่อไปเล่มนี้กี่เล่มมาเนี่ยเล่มที่5แล้วนะ อันนี้ก็งานลงรักเลยนี่รักเก่าๆเลยด้ามก็ซ่อมมาทำมาแบบโบราณก็คอด้ามเป็นเหล็กนะ คอด้ามเป็นเหล็กก็ไม่มีรอยเชื่อมนะเขาตีตะเข็บนะ นี่ ก็ซ่อมมาแบบเก่าเลยนี่โอ้โหฝักนี่ลักเพียบเลย นี่ นะ ปลายอะไร เล่มนี้นะใบสวยมากนะ สันจั่วต่ำนะ ปลายไว้เหมือนกันอันนี้ไว้ไทยนะไทยใหญ่นะ ไว้เรียวเป็นไว้ไทยใหญ่นะหรือเมืองหนองหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยไม่แน่นะจะเป็นเมืองหนองนะ อันนี้นะ สวยไหม ใบสวยอันนี้21นิ้วมั้ง21นิ้วมั้ง สวยมากนี่เห็นไหม เห็นไหมดูใกล้ๆนะดูเนื้อเหล็กดูเนื้อเหล็กดูใกล้ๆโอ้โหใบ ไว้สวยเลย สมบูรณ์นะสมบูรณ์ ใครต้องการเอาไปทำลูปทำอะไรนะอันเนี้ยใบเนี้ย คู่ควรมากนะ เล่มที่5ผ่านไปนะ ต่อไปเล่มที่6นะ นี่ อันนี้ก็สมบูรณ์นะ นี่ ฝักดูดำๆนะคือผมไม่ได้เช็ดนะถ้าลงน้ำมันหน่อยนึงมันจะขึ้นมากเลยนี่ นะฝักลงรักนะเนี่ย ลงรักดำสนิทเลยนะนี่ นะส่วนด้ามหวายเต็มเลยนะอันนี้ดาบยุคตัดด้ามเลยเนี่ยนะ ใบ อันนี้ก็หวาย หางเป็ดนิดๆนะน่าจะเป็ดอยู่เนี่ยเป็ดแต่หน้าไม่เรียวหน้าไม่แหลมนะ น่าจะเป็ดตัวผู้นี่นะ เฮ้ยเป็ดตัวเมียสิถ้ามีหน้านี่นูนๆจะเป็ดตัวเมีย <laughs> อันนี้โจ๊กนะ ขำๆนะเป็ดตัวผู้ตัวเมียนะเมื่อก่อนก็มีหางเป็ดตอนหลังๆมานี่ถ้าหางแหลมนี่ตัวผู้เพราะว่า ท้องมันไม่ใหญ่นะถ้าหางอ้วนๆเนี่ยจะเป็นตัวเมียนะหางอ้วนนี่เป็นตัวเมียเพราะมันกำลังไข่เนี่ยเป็ดแม่ไข่ <laughs> โอเคนะนี่ไปไว้นี่สวยเลยใบ23นิ้ว ยาวจัดเลยนี่เล่มนี้ยาวมากนะ นานๆจะได้ทำคลิปมานะเมื่อก่อนก็รับแต่ดาบของทางนี้ขึ้นไปนะเพราะเมื่อก่อนอยู่ชลบุรีตอนนี้มาถึงถิ่นแล้วเราก็ต้อง มายึดหัวหาดนะ <laughs> มันควรจะเป็นสิทธิ์ของเราเพราะเราอยู่เชียงรายเราก็ต้องกวาดให้หมดเลย <laughs> เมื่อก่อนก็เอ้ยรับต่อจากเขาเราก็ไม่ว่างไปเอานะไม่ได้ไปดูไม่ได้ไปนี้เองนะแต่ตอนนี้มีเวลาไปดูเองก็ จัดหนักนะ อีกหน่อยมีมาเพียบนะ ผมวางคนไว้หมดแล้ว <laughs> โม้หน่อยโม้หน่อย เล่มนี้23นิ้วเหมือนกันนะ หวายก็ถือว่า หายไปนิดเดียวนะแค่เรียงใหม่ให้สวยๆนะมันจะสมบูรณ์มากเลยเล่มนี้เชือกก็ครบนะด้ามก็เกือบเต็มนะ ใบก็สวยมาก22 23นิ้วเนี่ยโอ้โหใบข้าว23นิ้วนะ แต่ยังไม่ได้ขัดสนิมแต่ ใบก็มีรอยประทะอยู่นะ เนี่ย ใครสนใจเล่มไหนก็ทักมานะ โอเคนะ ผ่านไป9เล่มใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7เฮ้ยใช่หรือเปล่า1 2 3 4 5 6 7 7เล่ม ไหนวะ ใช่7เล่ม7เล่มเนี่ยที่จะขายที่ผ่านไปเมื่อกี้นะ ขายใครทักมาก็ได้นะ บอกไปหมดแล้วเล่มไหนมีสภาพ จุดด้อยจุดอะไรไหนนะเล่มไหนสมบูรณ์ก็บอกไปตรงๆนะ ส่วน2เล่มต่อไปนี่คือเก็บนะ เล่มนี้ เล่มนี้เก็บนะก็มันไม่สมบูรณ์มากแต่ใบนี้ผมยังไม่มีเฉยๆผมก็เลยต้องเก็บนะ วันหลังผมอาจจะขายก็ได้ถ้าผมได้อันใหม่มาที่มันเหมือนกันแล้วก็ มาดูอีกทีอันไหนสวยนะ อันนี้ ปลายโหนกนะ น่าจะลื้อเหรอมั้งโหนกลื้อนะปลายจะโหนกหน่อยๆแต่โหนกเนี่ยมันโหนกเรียวนะ โหนกเรียวสวยผมตามหาใบนี้มานานแล้วทรงนี้นะ ดูเรียวไหม ก็เลยต้องเก็บนะ นี่นะ ดู เห็นไหมเห็นไหมสวยไหม นี่ นี่สวยเลย นะ ใบ23นิ้วนะ สวย23 22แต่สันหนามาก สันโคตรหนาสันน่าจะราว13มิลนะสันนี่นะ13มิล โอเคนะครับ นี่ดาบเก็บนะ ต่อไปนี่อีกเล่มหนึ่งนี่ก็ดาบเก็บเมื่อก่อนด้ามน่าจะยาวแต่ตัดด้ามมาแล้วซ่อมแบบบ้านๆมาเนี่ยทำท้ายทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวอาจจะต้องรื้อออกนะฝัก ใบก็ไม่มีหรอก เสน่ห์อยู่ที่ใบนะ เล่มนี้ ดูทรงใบนะ โอ้โหโหนก ทรงใบแบบนี้ มันคล้ายกับดาบประจำตัวผมนะ ซึ่ง เจอมา5 ปีที่แล้วแล้วไม่เคยเจออีกเลยเพิ่งมาเจอนี่แหละนะแต่หลังนี่จะแอ่นกว่านิดนึงแต่ผมจะหลังแข็งกว่าเนี่ย ใบเนี่ยสวยนะ ฟอร์มเดียวกันเลยแต่หลังแอ่นกว่านะสวยมาก นะ ก็เลยต้องเก็บนะครับเพราะเป็นอะไรที่ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ โอเคนะ โอเคใครดูมาถึงตอนท้ายเนี่ย ก็ผมรับประกอบนะรับซ่อมรับบูรณะนะขายก็มีขายเนี่ยก็มีขายด้วยนะเพราะว่า ไม่ใช่ว่าเอ้ย ดาบที่มีนี่จะขายหมดนะส่วนอื่นที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ก็ส่วนหนึ่งนะส่วนที่ขายก็ส่วนหนึ่งคือส่วนที่ขายก็คือส่วนที่ คือเรามีรูปแบบนี้แล้วนะ พิพิธภัณฑ์ผมมันก็จะมีดาบในหลายแหล่งคือดาบตั้งแต่ไล่ตั้งแต่อินโดมาเลยนะดาบภาคกลางดาบภาคเหนือดาบลำปางลำพูนดาบรัชฉานดาบไทยไทยลื้อ นะไทยใหญ่ดาบลัวดาบลาวดาบญี่ปุ่นนะดาบเวียดดาบพม่ามีหมดนะคือเราจะจัดเป็นหมวดหมู่เป็นแบบนี้นะในอนาคตนะที่คิดไว้อย่างนั้นนะแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดให้เข้าชมหรอกเพราะว่ามันยังกองระเนระนาดอยู่เลยนะ ผมล็อกนะผมมีกล้องนะผมบอกเฉยๆนะอย่ามาขโมยนะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ